สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะของชาวราศีตุลค่ะ เป็นหัวข้อของสองคนรักเก่าของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลา ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะสองคนรักเก่าของชาวราศีตุลสำหรับคนที่คิดถึงหวนรำลึกถึงคิดถึงนึกถึงแฟนเก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดี ความรู้สึกร้ายอดีตที่แย่อดีตที่ไม่ดียังไงนะคะแล้วเราคิดถึงเขาเนี่ยเราอยากจะส่องเขาเขาเป็นยังไงบ้างนะ ก็ เรามาดูกันค่ะ การดูดวง ครั้งนี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็ ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานบันเทิงค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าไม่ใช่ของเราตรงไหนตรงตรง ก็รับไว้นะเป็นของเราตรงไหนไม่ตรงเราก็ไม่ต้องไป ไปคิดซีเรียสกับมันนะคะ ถือว่าให้รับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงไปนะ โอเค ขอดูพลังงานจากไพ่ค่ะ สถานการณ์ของคนรักเก่าของคุณชาวราศีตุลตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ขอพลังงานจากไพ่ค่ะ ขอดูสถานการณ์ของคนรักเก่าชาวราศีตุลตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีตุลหรือชาวส่อง ตอนนี้ ขอส่องหน่อยค่ะ ขอส่องหน่อยจ้าว่าตอนนี้ชาวราศีตุลเป็นยังไง สุขสบายดีไหม The High Priestess ค่ะ Nine of Wands Eight of Swords หนึ่งดาบ Queen of Swords ราชินีถือไม้เท้าค่ะ และ Eight of Pentacles สถานการณ์ของเขาในปัจจุบันนี้นะคะ เขา น่าจะกำลังทำงานอยู่นะ น่าจะกำลังมุ่งมั่นทำงานเนาะ เขาก็เป็นคนเก่งนะคะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนเก่งนะคะ อาจจะทำงานด้านความสวยความงาม อาจจะเป็นคนดังในวงการบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่เพื่อนๆ หรือใครก็แล้วแต่นะ รักชื่นชมในรูปโฉมรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะ เขาเป็นอาจจะเป็นคนดูดี แฟนเก่าของคนคนนี้เนาะ หน้าตาน่ารักสวย เนาะ เป็นมีเสน่ห์มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนราวๆประมาณนี้เนาะ น่ารักสวยมีเสน่ห์มีความสามารถนะคะ ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นทำงานหรือมุ่งมั่น ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเขานะเขา เขาก็ มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวถ้าถือถ้าเขามีคนใหม่ไปคนที่เขาคุยคบคุยตอนนี้ก็ไม่ถึงว่ามองถึงอนาคตความรักของการแต่งงานหรอกนะคะเท่าที่ดูนะก็เหมือนกับว่าเขา ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่เริ่มเริ่มแรกก็อิลุขรุขระพอสมควรนะเหมือนเป็นภาระเหมือนกันมีภาระทางใจเหมือนกันเหมือน พูดคุยบางเรื่องก็ยังไม่ได้ลงรอยกันดีเท่าที่ควรแต่ก็ ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ต้องมัน กลับมา เขาเรียกอะไรอะ คุยเริ่มเหมือนกับการเริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาคนใหม่คนนั้นของเขาอะนะคะเหมือนเป็นการเริ่มต้นเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์คุยกันลองไปปรับ ทัศนคติเข้าหากันตอนแรกก็อาจจะยากหน่อยเนาะแต่สักพักมาก็พอน่าจะพออยู่ได้อะไรแบบนี้เขาคิดประมาณนี้นะคะคนคนที่เขาไปคุยมีความสัมพันธ์อยู่ณปัจจุบันนี้นะคะอืม เหมือนจะเริ่มดีขึ้นนะตอนแรกไปก็เหมือนหนักอกหนักใจ พอพอเขาไปคบไปคุยเนี่ยเหมือนกับว่าตอนแรก คือรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมันมันคนสวยคนน่ารักคนหล่อเนี่ยนะคะเราเห็นว่ามันสวยมันสวยน่ารักหล่อเนี่ยเรา หล่อสวยเนี่ยเราก็อยากคบอยากคุยเนาะพอไปเข้าจริงๆแล้วเนาะพอไปคบไปคุยจริงๆเนี่ย มันต้องมาปรับทัศนคติเข้ากันนะคะว่ามาดูอีกทีว่านิสัยมันเข้ากันได้ไหมนิสัยเรากับเขาหรือนิสัยคนที่เขาเราคนที่เขาไปคบเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมปรับทัศนคติกันมันเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนกับการเริ่มต้นปรับทัศนคติเข้าหากัน ก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะเหมือนเหมือนอยู่ได้นะเหมือนเหมือนเขาคบกันไปได้เหมือนความสัมพันธ์นี้เหมือนเหมือนจะอยู่กันไปได้เหมือน เหมือนเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะจากที่แบบ หนักๆใจอยู่สักระยะแรกเนาะกับการไปอยู่ร่วมกันกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆของเขา แต่ตอนหลังมาเขาอยู่ได้เขาก็ เขาก็ปรับตัวเข้าหากันได้นะเขาเขาก็พออยู่ได้ค่ะในปัจจุบันนี้นะ ก็ เหมือนโอเคขึ้นอะหลังจากที่ ไปคบหาดูใจกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเขาก็เหมือน ปรับตัวเข้าหากัน ได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ หรือไม่ใช่ว่าแต่กระทั่งเรื่องงานก็แล้วแต่นะ ก็พยายามปรับตัวในชีวิตใหม่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆเรื่อง อะไรใหม่ๆของเขาก็พยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่กำลังกำลังดีขึ้น กำลังโอเคอยู่นะประมาณนี้ค่ะ ไม่ดีไม่ร้ายนะกำลัง อยู่ในสถานการณ์ของการปรับตัว ระหว่างเขากับคนใหม่ ของเขาอยู่ในความสัมพันธ์ สถานการณ์ปัจจุบันล่ะคะเรื่องราวปัจจุบันนะคะเป็นยังไงเรื่องราวปัจจุบันของเขา กับความสัมพันธ์ใหม่ๆของเขาเนี่ย และ เขาจะคิดถึงเราบ้างไหม เนาะอยากจะรู้นะคะว่าจะเขาจะคิดถึงเราบ้างไหมหรือ move on ไปแล้วลืมเราไปแล้วหรือกระไรนะคะ Eight of Cup แปดถ้วย Two of Pentacles The Fool สองไม้เท้า Eight of Pentacles แปดเหรียญ รู้สึกว่านะคะณปัจจุบันนี้ค่ะสถานการณ์ของเขาเนี่ย ก็เหมือน เหมือนว่ามันในความสัมพันธ์มันจะมี ความรักใหม่ๆเกิดขึ้นมีความสัมพันธ์ รัก ซ้อนเกิดขึ้นมีการเริ่มต้นใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เกิดขึ้นเหมือนเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่า เขาเนี่ยค่ะ มีความ เศร้าใจเหมือนกันมีความกังวล เหมือนก็ยังหวนระลึกถึงความหลังอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่คิดถึงนะคะเนี่ยเหมือนมีการจากลากันไปสำหรับ ของใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ทำให้เขาเศร้าก็หวนระลึกถึงความหลังเหมือนกัน นะเนี่ย เนาะไม่ใช่ไม่หวนไม่ไม่ใช่ไม่หวนคิดถึงนะคะ เขาอาจจะจบแล้วก็เลิกลาไม่แน่วันนะปัจจุบันนี้ค่ะเขาอาจจะโสดอยู่ก็ได้เหมือนหวน รำลึกถึงอะไรบางอย่างในอดีตก็ด้วยแล้วก็มีการจบความสัมพันธ์เดินจากกันไปแล้วคนหนึ่ง move on ไปแล้วเนาะแล้วก็ เขาเหมือนกับจะนะอยู่กับตัวเองนะเหมือนกับชิลมากเลยกับการที่เขา ได้จบกับความสัมพันธ์ณณปัจจุบันที่เขามีอยู่ที่แบบพยายามพยายาม พยายามจะประคับประคองกันมาเนี่ยนะอืมเหมือนชิลเหมือน เหมือนชิลอยู่เหมือนมีความสุขอยู่ The Fool เหมือนจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครเริ่มต้นใหม่ๆกับใครอีกคน ไปแล้วก็เป็นไปได้นะหลังจากคนคนนั้นไปคบแล้วก็มีคนใหม่ถัดจากนั้นไปอีกนะคะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายคนใดคนหนึ่งในนี้เนาะในความสัมพันธ์อะ ไม่แน่ว่า เป็นคนใดคนหนึ่งค่ะที่ move on แล้วไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆอีกแล้วอยากจะปลูกต้นรักใหม่ๆขึ้นมาอีกแล้วอยากจะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ถึงหวนรำลึกถึงคนเก่าแต่เขาก็มุ่งหน้าต่อไปเขาเขามุ่งหน้าไปสู่อนาคตสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ไม่ มีการหมุนเวียนกลับมาพบพูดคุยกันไหมกับเราอาจจะติดต่อกันบ้างนะเป็นระยะค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาอ่ะยังชิลอยู่กับความเป็นตัวของตัวเองอยู่เลยอยากจะเที่ยวอยากจะทำอะไร อยากจะมีความสุขกับตัวของตัวเองอยากจะทำงานก็ทำค่ะอยากจะ มีความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงอยากจะเดินทางเขาก็ทำของเขาเนาะอือฮึ รู้สึกว่าเขาคงไม่คิดอยากจะย้อนคืนกลับมาหาความสัมพันธ์เก่าๆหรือ ไม่คิดว่าเขาน่าอาจจะมีแนวโน้มจะหวนคืนมานะคะ เรามาดูอีกทีซิว่าอ่ะไหนขอดูอีกทีซิว่ามีแนวโน้มในอนาคตแนวโน้มในความสัมพันธ์ค่ะอนาคตแนวโน้มในความสัมพันธ์ค่ะของเขา ความสัมพันธ์ในนั้น จะมีเราอยู่ไหมหรือความสัมพันธ์ของเขา move on และไม่เคยคิดถึง เรื่องราวเก่าๆระหว่างเราเลย move on ไหมคะ เขาจะเป็นยังไงในอนาคต The Empress Two of Cups Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า Judgment and The Magicians อนาคตในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยค่ะ ในวันใดวันหนึ่งค่ะเขาจะไปเจอว่าเขาจะไปเจอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่เขา เขาจะเจอเขาเป็นคน สวยคนหล่อคนหน้าตาดีเขาเป็นคนน่ารักนะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ดังนั้นเขาก็จะเจอคนประเภทเดียวกัน เขาจะเจอคนที่แมทที่เหมาะสมกับเขาจริงๆอาจจะเป็นคุณหรือเป็นคนอื่นในอนาคตที่เขาจะเจอมันเป็นแนวโน้มในอนาคตของเขานะคะจะ ไปไปคบกับคนที่เหมาะสมกับเขาจริงๆซึ่ง Judgment โชคชะตานำพาเขามาเจอกันแล้ว เขาคือคู่ที่จะมาพบมาเจอกันเหมาะสมกันและลงตัวที่สุดแล้ว มีอะไรคืออุดมสมบูรณ์เข้าครบเซตกันดีก็คือแมทช์กันดีอนาคตของเขาจะเจอความรักที่ดีๆอนาคตที่ดีๆความรักคู่ครองที่ดีๆอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าหวนกลับมานะคะ อาจจะเป็นคุณ หรือเป็นคนอื่นก็ได้ ก็ แฮปปี้มีความสุขนะคะอนาคตของเขาหนึ่งปีสองปีสิบปีก็แล้วแต่มันคือเรื่องของอนาคตนะคะอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่อนาคต คือ ด้วยอารมณ์ของไพ่อนาคตมันก็ ออกมาประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรื่องราวของไพ่ ของชาวราศีตุลนี้นะคะสองคนรักเก่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครคนไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะดวงโดยรวมนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะก็อย่าได้มาคิดเป็นตุเป็นตะนะอย่าไปซีเรียสนะคะว่านี่เป็นของฉันนี่ไม่ใช่ของฉันนั่นเป็นของเขานั่นเป็นของใคร ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ขอให้ รับชมด้วย สติเนาะรับชมด้วยวิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ชาวราศีตุลนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังติดตามค่ะและ Subscribe ในช่อง YouTube ของหมออ้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ